นี่มันเรยากับเด่นจันทร์เวอร์ชันจูเนียร์ชัดๆ เมื่อสองสาวน้อยซุปตาฟันน้ำนม น้องเกลลูกสาวแม่ชม ได้หวนมาเจอกับน้องสาวน้องเลอาลูกแม่ไอซ์ความน่ารักจึงบังเกิด
เป็นที่พัก ฮิวใจ อยากเป็นที่
เพราะล่าสุดน้องเกลรับบทเป็นเจ๊ดูแลน้องสาวน้องเลอา พากันเล่นปิ้งขนมนั่งสมาธิว่ายน้ำบนบกและเซลฟี่ด้วยกัน แต่พอได้เห็นจริตจากร้านนี้แล้วนี่มันวิถีซุปตาชัดๆ
ไม่มีเฟรมเหลือแล้วอะ โอเค
บอกเลยว่าเป็นความแตกต่างที่ลงตัว คู่นี้คือความบันเทิงของแท้ แต่ละช็อตก็คือเอ็นดูไม่ไหวอยากจะให้แม่ๆทั้งสองสาวมา enjoy ด้วยกันบ่อยๆ แถมตอนที่น้องเลอาเจอกับเจ๊เกลใหม่ๆ ทั้งคู่ก็คือต่างขั้วต่างสไตล์กันแบบสุดๆ จนโดนแซวว่าน้องเกลคือ extrovert ส่วนเลอานั้นคือ introvert ขนาดแท้ เพราะสังเกตสีหน้าแววตาแล้วเลอาเหมือนจะยังงงๆ ส่วนเจ๊เกลก็เป็นงานมาก ผู้อยู่วงการมาก่อนน้อง ออกสื่อมาตั้งแต่ไหนแต่ไร เลย train ดาราสาวหน้าใหม่ออกกองนิดนึง หรือตอนที่ขึ้นบนเวที เจ๊เกลก็คือเต้นเก่งมาก เปิดเพลงปุ๊บตัวโยกปั๊บสาย entertain แต่ตัดภาพมาที่เลอา หนูยังยืนงงอยู่เลยแม่ แต่พอเริ่มสนิทกันแล้วก็ friendly คุยกันรู้เรื่องอยู่สองคน เลอากับเจ๊เกลก็คือเข้าขากันมากๆ เวลามีเพื่อนวัยเดียวกัน มันก็จะสนุกแบบนี้นี่เอง โมเมนต์ตอนที่แข่งกันนั่งสมาธิ งานนี้ไม่มีใครยอมใครเลย น้องเกลก็คือเจ๊ใหญ่มาก รู้เรื่องไปหมด บอกใครเปิดตาก่อนแพ้
ถ้าเลอาเปิดตานะ แพ้เลย
หรืออย่างช็อตที่เล่นเก้าอี้ดนตรีเล่นด้วยกันอยู่สองคน แต่พอดูดีๆแล้วทำไมเหมือนสนุกอยู่คนเดียว แต่ความฮาและความตลกของเจ๊เกลและเลอา ก็คือสูสีกันแบบสุดๆ แบบไม่มีใครยอมใคร มีจังหวะโบบาเต็มไปหมดความต่างว่าดีแล้ว แต่ความฮานี่สีกินกันไม่ลงเลย พอเบื้องหลังเวลาที่เลอาอยู่กับแม่ไอซ์ก็รับรู้ได้เลยว่าได้ความฮามาจากใคร เล่าเรื่องแต่ละทีก็คือขายขำได้ตลอด หรือบอกความลับอะไรไป ถ้าเลอารู้ก็คือโลกรู้ด้วย เพราะล่าสุดแม่กระซิบบอกข่าวดีแบบเบาๆว่ากำลังจะมีน้องแล้ว เพอแป๊บเดียวเพื่อนแม่เขารู้หมดแล้วจ้า เลอาห้ามบอกใครไม่มีอยู่จริง
หมอโมมีความลับจะบอก แต่เลยห้ามบอกใครนะ
โอเคเรามีน้อง ที่เรามีน้อง เที่ยวแม่
ส่วนเจ๊เกลก็ขายฮาจนแม่ชมยังเมาเอง ลูกกับแม่นิสัยไม่เหมือนกัน เพราะว่าเจ๊เกลเขาฉีก character ออกจากพ่อแม่ไปเลย แต่ใดๆก็คือไม่อาจจะต้านทานความน่ารักของเจ๊เกลได้เลย ทำเอานึกถึงสมัยแม่ๆเคยเล่นละครด้วยกัน เพราะว่าทั้งสองเป็นเพื่อนสนิทเลยทำให้มิตรภาพจากรุ่นแม่สู่รุ่นลูก ที่ถ่ายทอดออกมาก็คือน่ารักมากๆ ต่างกันนิดเดียวนั่นก็คือแม่ชมเป็น introvert ส่วนแม่ไอซ์คือ extrovert ที่แท้ true พอถึงรุ่นลูกกลับสลับบทบาทกันซะงั้น จากที่เมื่อก่อนเคยเป็นแค่ เอฟ ซี รุ่นแม่ แต่ตัดภาพมาที่ปัจจุบันกลายเป็น เอฟ ซี รุ่นลูกซุปตาฟันน้ำนมไปซะแล้ว